วันนี้เราก็จะมาหาวิธีรื้อตู้บิวอินนะคะ
แล้วเราเป็นลูกศิษย์ท่านได้ ลูกศิษย์เอง
ซึ่งไม่มีประสบการณ์ในการรื้อเลย แต่ก็คิดว่า น่าจะเอาสิ่ว
ยังไม่ถูกกับใครเลยไม่ใช่
ตอกตอกตอกแคะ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 ตามเนี้ย
แต่ที่ปราศจากได้เป็นโพธิสัตว์เป็นพระปัจเจกไม่ใช่
มันก็อาจจะออกแต่ ณตอนนี้เนี่ย มันยังแน่นเหมือนเดิมเลยอะไม่รู้จะทำยังไง
พระปัจเจกก็มี มีความเพียร ไม่สนใจ
มันแน่นมากเลยอะไม่รู้จะทำยังไงดี
เวียนว่ายตายเกิด
ปัญหาของเราคือเราจะตั้งทีวีตรงนี้
ในสติ ญาณ เหมือนกับโพธิสัตว์เหมือนกัน
แต่ทีวีมันใหญ่เกินไป มันไม่สามารถตั้งได้นะคะอันนี้ทีวีเครื่องเล็กนะ
ใช้สร้างบารมี 10 20 หรือ30เหมือนกัน
ทีวี จริงเราจะเป็นเครื่องนี้เครื่องใหญ่
แต่ใช้เวลาน้อยกว่าโพธิสัตว์
พอไปตั้งตรงนั้นเนี่ยมันเลยมีปัญหา
พระปัจเจกใช้เวลาประมาณเนี่ย อัครสาวก
เรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะทำยังไง
ใช้ประมาณ
เราถึงจะรื้อได้
ประมาณนี้
อ่ะ
แต่ท่านเพิ่มขึ้นไป เพราะเวลาท่านตรัสรู้ท่านตรัสรู้เอง ไม่มีใครสอน
ถ้าล่วงมานี่ก็คือล่วงพื้นเลยนะ
เพราะว่าความ สมัยท่านเวียนว่ายตายเกิดท่านทิ้งบารมีไว้
ลุ้นลุ้นลุ้นไปเรื่อยค่ะ
ในทุกองค์จะเห็นโพธิสัตว์หลายองค์นะ
เอ๊ะเขา
แล้วก็เห็นพระปัจเจกหลายองค์
ขันน็อตอะไรไว้หรือเปล่า
และการสร้างบารมีของท่านเกิด ถ้าเป็นพระปัจเจกเนี่ย ท่านจะเก่งเรื่องพวกนี้
มันก็ขยับแค่นิดหน่อยเองอะ
เรื่องฤทธิ์
เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงนะ
ท่านจะชำนาญ แล้วท่านก็จะไม่สร้างอะไร ท่านไม่สร้างอะไรเลยนะ ถ้าสร้างก็คือลูกศิษย์ไม่ใช่ท่าน ท่านไม่คิดจะสร้างเวลาท่านไปท่านก็ บางครั้งบางองค์ท่านก็ไปเกิดทางนู้น เกิดกับคนตาย บางองค์ก็เข้าท้องก่อนอะไรก็ไป พอท่านชำนาญในการเวียนว่ายตายเกิด เพราะกรรมฐานพระพุทธเจ้าท่านสอนนะท่านสอนเรื่องเกิดเรื่องตายโดยตรงนะ ว่าจริงๆแล้ว
ก็ไม่เห็นมีน็อตนี่
สมัยก่อนมันไม่มีโรงเรียน ปริยัติไม่มีนักธรรมนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอก ปริยัติไม่มี มันเพิ่งมีเมื่อสักไม่นานมานี้นะ จากพระ จากพระ ให้พระให้ท่านจำให้กรวดน้ำ
Where are you
เขียนตำราพวกนี้
ติดแต่กาวเปล่าวะ
จริงๆมันไม่มี
ติดแต่กาวก็จะได้
กรรมฐานโบราณ เขาใช้ปากต่อปากสอนด้วย พระไม่ต้องจด
เราไม่รู้ว่าเขาติดกาวหรือเขาติดอะไรอ่ะ
ใช้การบริกรรมอย่างเดียว ทางการสวด
มันแน่นมากเลยอะ มันไม่โยกเลยอะ
การสวดมนต์ การสวดมนต์การ บริกรรมเนี่ยฮะ มันเป็นการฝึกฐาน ทำจิตให้เป็นฐาน จิตเป็นฐานคือจิตเบาๆ
อ้าว
ที่เราสวดมนต์ไปนานๆเข้าบางวันมันเบาสบาย สวด บางครั้งมันหงุดหงิด เดินไปเดินมาก็มีนั่งไม่ติดบางวัน
โอ้ยบ้านของฉัน
หงุดหงิดนั่งเป็นชั่วโมง นั่นนะทำให้มันเพลิน ในอนาคตมันก็จะเบา นี่กับหลวงพ่อ ที่ อารมณ์เบาอารมณ์สบายนะ ไม่มีการเคร่งเครียด เพราะว่าอารมณ์เบาอารมณ์สบายเนี่ย มันจะสัมผัสได้ทั้งสองทาง คือความสบายและความไม่สบาย ความไม่สบายเราจะรู้เลย เอ๊ะวันนี้มันเกิดจากอะไร ทำไมมันหงุดหงิด ทำไมคลื่นมันไม่ค่อยดี เกิดจากอะไร เราย้อนมองไป มันมีอะไรกระทบไหม
มันก็กลัวกำแพงมันพังอ่ะ
จากตาหูจมูกลิ้นกายเกิดจากวิญญาณ เกิดจากมนุษย์ เกิดจากสัตว์ ก็ไม่มีอะไรเกิด ที่เราบันทึกไว้ในอดีตนะฮะ ประมาณนั้นแหละ มันต้องเป็นผู้ที่มีอารมณ์ดี
เชี่ย
มันจึงจะสัมผัสคลื่นของมนุษย์ คลื่นของสัตว์ คลื่นของวิญญาณได้ เพราะนั้นเรารับได้ดีนะมัน
เราต้องรื้อของนี้ออกไปให้หมดก่อน
รับได้ เพราะ มันเป็นที่ของอารมณ์ ดังนั้นถ้าเราสวดมนต์ไปนานๆเข้า สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบางครั้งเวลา40หลวงพ่อท่าน สอนนี่นะ เราเห็นใครเราก็แผ่ เห็นสัตว์เห็นวิญญาณความรู้สึก ขนลุกเราก็แผ่แล้ว ถึงเห็นเสียงเราก็แผ่ ถ้าเกิดความรู้สึกทางตาหูจมูกลิ้น
เขาไม่ได้ออกแบบให้วางทีวีใหญ่ๆเหรอวะ
กายเมื่อไหร่นะ
นี่
ให้แผ่ได้
40 นิ้วก็เต็มแล้วอ่ะ
ใช้ความรู้สึกเอาบางคนมันไม่เห็น แต่ซึ่งคนเรา คนที่ไม่มีความรู้สึกเลยก็คือ
เย้
บ้า
เฮ้ย
บ้าคือรู้ไหมว่า
เริ่มเห็นความแตกต่างแล้ว
มันไม่รู้สึกรู้สาอะไร
นี่
แต่มันก็รู้สึก
มันเริ่มแงะได้ มันเริ่มแงะออกได้นิดนึงแล้วนะคะ
ต้องติด
มันเริ่มโยก
เพราะคนบ้า
ออกได้นิดนึงแล้ว มันเริ่มเป็นความจริงแล้ว
คือคนหมกมุ่น สมัยท่านฝึกไปดูนะ
เนี่ยเราก็ค่อยๆ
เดินตามถนน
ค่อย
หนทางสมัยก่อน เก็บขยะกินลงไปนะ
ๆตอก
คือมันหมดแล้ว อวัยวะต่างๆจัดได้หมด
เขาอาจจะแค่ติดกาวไว้ก็ได้นะ
ใจ ดูอวัยวะลงไปนะ
แต่เรามีสลิม
ลงไป
มีสิวแค่อันเดียวเองอะ
เพราะนั้นความรู้สึกใครไม่มีไม่มี มีทุกคน
ไม่มีสิวด้วย เราใช้ไขควงเอา
บางคนบอกรู้สึกมาตั้งนานไม่เห็นเห็นอะไรเลย
นี่ค่อยๆค่อยๆตอก
รู้สึกตัวเองก็ต้องรู้ เวลาไปไหนมาไหนคนนู้นคนนี้รู้ ถ้าอารมณ์ดีบ่อยๆความสัมผัสมันก็จะชิน มันจะชินกับคลื่นตรงนี้
เนี่ย
นี่มันชินมันก็จะเปิด ถ้าอารมณ์ไม่ดีมันจะสัมผัสได้ยังไงล่ะ สัมผัสไม่ได้
แต่ว่า
อย่าว่าแต่ ดีเลย อารมณ์ไม่ดีเนี่ย มันยังไม่รู้เลยอารมณ์ไม่ดีกับอารมณ์ดีเป็นยังไง เพราะตัวเองอารมณ์ไม่ดี
เริ่มโยกแล้ว
มันจะสัมผัสอะไรได้อารมณ์
ค่อยๆทำไปมันอาจจะหลุดก็ได้เนาะ
เพราะนั้นชั้นพรหมเป็นชั้นที่เบา อารมณ์เบา เสียง ก็เบาๆ เสียงแหลมๆ สมัยที่ฝึกท่านยังให้สัมผัสกับ เปรตอสุรกาย
แต่เรากลัว
สัมภเวสี ภูมิเทวดา
ผนังบ้านเราพังอ่ะ
ชั้นจาตุ
เนี่ยผนังบ้านเราต้องเป็นรอยแน่เลยอ่ะ
ชั้น ดาวดึงส์ชั้นดุสิตนะ มันละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆนะ ละเอียดโดยตรง